บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ จี เจ นะครับ จี เจ เมื่อวานนี้มีราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าจุดแปดสองหก ราคาต่ำสุดอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดแปดจุดสองเจ็ดศูนย์ ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสี่เจ็ดศูนย์ ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งจุดเจ็ดแปดหนึ่ง เมื่อวานนี้ราคาปิดนะครับ สูงกว่าราคาเปิดของแท่งเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตลาดนั้นมีนะครับ volume ฝั่ง buy คุมตลาด ดังนั้นเรามองว่าตัวสกุลเงิน จี เจ จะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าจุดห้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ กลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับ เราจะรอสัญญาณนั้นลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low และรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy ที่ time frame ให้หนึ่ง buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งเก้าสามจุดห้าสองเจ็ด Stop Loss นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดแปดจุดสองสามเจ็ด ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ นะครับ